ที่มาของ ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์สี่ ของงวดวันที่ สิบหกทับหกหกเจ็ด นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับ ทีนี้นะครับก็จะมาพาเพื่อนๆนะครับหาสูตรหรือว่าอนาคตของหวยนะว่างวดต่อไปนี้จะออกอะไรนะก็อันนี้ก็จะมายกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ ก็ถ้าสมมติว่าอยากจะรู้ว่าห้าหนึ่งแปด แล้วก็ ห้าศูนย์สี่ ของงวดวันมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ออกมาได้ยังไง เราก็ต้องย้อนกลับไปคำนวณ งวดของวันที่ สิบหก พฤษภานะ งวดของวันที่ หนึ่ง มิถุนา เอาสองเลขนี้มารวมกันนะครับ มาบวกกันนะ หรือว่าจะลบจะบวกก็ ที่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าเราจะยึดหลักตรงนี้เป็น แล้วก็ให้ทุกคน ลองมาสังเกตดูใน ที่เรียงกันไว้เป็นสี่แถวนะครับ สี่แถวสี่หลักนะครับ แต่สี่แถว ก็ถ้าสมมติว่า ห้าศูนย์สี่ มาได้ยังไงนะครับ ก็คือ เลข งวด สิบหก พฤษภามาเป็นแถวแรกเลยนะครับ เอางวดก่อนๆนะ เอางวดก่อนๆมาเป็นแถวแรกนะครับ ก็คือ สองศูนย์ห้า นะครับ สองศูนย์ห้า พอ สองศูนย์ห้า ลงเสร็จนะครับ เลขของวันที่ หนึ่ง มิถุนามาก็คือ ห้าสามศูนย์ เรียงต่อกันมา พอเรียงต่อกันมา ห้าสามศูนย์ เสร็จก็กลับมาดึง หกเก้าศูนย์ ของงวดวันที่ สิบหก พฤษภา เรียงลงมานะครับ พอเอางวดของวันที่ สิบหก พฤษภาเรียงเสร็จนะครับ ก็ไปจับเอาตัว สามตัวสุดท้าย ของงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนาลงมา ก็คือ ห้าเก้าสาม พอเอา ห้าเก้าสาม ลงมาเสร็จนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดู ถ้าแถวแรกนะครับ เป็นเลขอะไรก็ตาม ต้องตัดออกนะครับ ต้องตัดออกหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สอง ก็ต้องตัดออกไปหนึ่ง ก็คือเหลือหนึ่ง แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูเลขห้า เลขห้ามันจะชี้ขึ้นไปนะ จะนับจะอ่านขึ้นไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูเลขห้ากับสามที่วงไว้นะครับ อันนี้เราจะบวกกันตลอดนะครับ เราจะบวกกันตลอด ก็คือเป็นเลข พอเอาห้าไป บวกหนึ่งบวกแปดก็เป็นห้าหนึ่งแปดนะครับ ทุกคนสังเกตดูนะ ห้าหนึ่ง แล้วทีนี้ให้เพื่อนสังเกตดู เลขห้าสุดท้ายนะครับ เลขห้าสุดท้ายก็คือแถวสุดท้าย แล้วก็โยงลงมานะ โยงลงมา แถวที่สามนะครับ แถวที่สาม ก็คือห้าศูนย์นะ ห้าศูนย์ แต่ว่าแถวสุดท้ายมันตกสามใช่ไหมทุกคน พอมันตกสามเสร็จเนี่ย แล้วก็เอาตัวที่เราตัดทิ้งข้างบนนะ ตัวเลขสองนะ เอามาบวกหนึ่งก็เป็นสี่ นั่นก็คือที่มาของ ห้าศูนย์สี่ ครับทุกคน ก็ขอขอบคุณนะทุกๆคนที่รับชมรับฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไกด์ไลน์ในอนาคตนะครับ อาจจะถูกจะผิดก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าทุกคนก็มีความหวัง หวังว่าจะถูกจะแม่นนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ถูกไม่แม่นก็ต้องเริ่มใหม่คิดใหม่นะครับต้องหาวิธีใหม่นะ แล้วก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้ายินได้ฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่คนที่ ทำคลิปนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดี สวัสดีนะครับแล้วก็ ขอให้ มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะครับ หลายๆงวดที่ผ่านมาอาจจะได้บ้างเสียบ้างนะครับก็คือเป็นเรื่องปกติของ การเดิมพันนะครับเป็นเรื่องปกติของการลงทุนนะ ได้กำไรก็ต้องลงทุนนะครับพอลงทุนก็อาจจะมี ขาดทุนบ้างได้กำไรบ้างนะตามเรื่องตามราวนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับทุกคนนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ